ของทนายเคคำอินพูนคองตันนะครับมีโต้งตลิ่งชันนะครับทำมวยอยู่ที่แถว กาลบพฤกษ์นะ
นะ
เนี่ยแถวเนี้ยครับกาลบพฤกษ์เนี่ยที่จังหวัดนนท์เนี่ยนะครับ
ครับ
ซอย 33นี่ครับ
พูดถึง ครับพูดถึงทนายเคก็เนี่ยมาด้วยครับวันนี้ก็กำลังต่อสู้อยู่ชั้นบนนะ
ครับ
มาแต่เช้ามาแต่เช้า
ตอนเช้า
มาแต่เช้าเลยนะ
อัดฉีดนะอัดฉีดนักมวยก่อนชก 30,000 บาทนะครับโชคดีแม็กจันดี
โอ้โหดูเลยครับ ฟังเสียงเอาไม่ต้องดูนักมวยละตัวเองก็ต่อสู้ไปด้วย <laughs> มันจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> เสียบหูอาจารย์
มา
คาหูเอา
เสียนหูเสียนหู เอามาดูนะครับฝ่ายแดงโชคดีวันนี้โชคดีไหม ดาวดังประจำแค่แม็กจันดีเขาล่ะ ค่ายนี้ไม่ธรรมดานะแม็กจันดีเนี่ย
ก็
น้ำเงินเทพ
ลูกเขยของบอสสมหมายเขา
ก็จะธรรมดาที่ไหนเล่า น้ำเลี้ยงดีบำรุงดีคู่ปล้ำเยอะนะครับ เทพคามินธนพลรีสอร์ทน้ำเงินครับก็วันนี้ดูจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ
ดังมาตั้งแต่อยู่ป.ประมุขอ่ะกำนันแกนะครับประมุขโรจนตันหลังจากนั้นนะครับ
โอ้ โอ้โห
ก็หายไปแล้วกลับมาใหม่ไปอยู่ธนพลรีสอร์ทนะครับอาจารย์
ครับ ก็
อยู่แถวๆนั้นแหละครับ
อายุ 26 ปีแล้ว นะนักชกจากบางคล้าตอนนี้หายากเหมือนกันนะนักชกแถวฉะเชิงเทราเนี่ย สมัยก่อนนี่รุ่งเรืองเหลือเกินครับ
ใช่ครับบุญหลงบุญหลาย่
ใช
นาเสมสิริมงคล
ครับบางคล้าน้อยอย่างเงี้ยโอ้โหรุ่นนู้น
บางคาน้อยใช่ครับ
ครับสธนิกุลตั้งแต่นานแล้วเก๋ากึก มา มาเดินเดิน พอมายืนตรงนี้ดูเหมือนว่าจะได้เปรียบนิดหน่อยครับทางด้าน เทพคามิน
รูปร่างครับ
อาจารย์
รูปร่าง
รูปร่างได้เปรียบ
อยากกระพริบตานะอยากกระพริบตานะครับเดี๋ยวมาดูว่าใครหล่นครับ
จริงอ่ะ จริงดิจริงดิอ้าว
เดี๋ยวมาดูว่าใครหล่นนะครับ
อ้าวอ้าวจะดูรอ ก็อยู่ที่บนเวทีนะครับกติกาปิยะวงศ์
ครับ อาจารย์กติกาปิยวงศ์นี่อดีตนักมวยเก่านะครับ
อ้าวเหรอ
ยกขาว เขาเรียกว่ายกขาว
สอกินมี
สอกินมีครับ
เอ้ยคุ้นหูเนี่ย
ครับ
ใช่ก็สอกินมีก็ตระกูลทัพยาสมเด็จไง
แต่จำไม่ได้นะนักมวย ใช่
ครับ
นักมวยพวกนี้มันอยู่บนเวทีถึงจะจำได้นะเพราะบางครั้งบางทีเดินสวนกันนอกเวทีนี่
ก็
คนละแบบคนละหุ่นเลยอ่ะ
ยุทธการกับนักมวยเก่าโบนันซ่าโบนันซ่า
ใช่ครับ ครับ ก็ดีครับมาห้ามแล้วอาศัยประสบการณ์บนเวทีเนี่ย รู้ทางหนีที่ไล่ นักมวยจะเข้าออกยังไงนะครับ บางครั้งบางทีเดินผิดท่ากรรมการไม่มีประสบการณ์เนี่ย หลงทางตีนเข้าเจอนักมวยก็มีโอ้ยมาหนึ่งสองอย่าไม่กระพริบตานะคุณประสิทธิ์โอ้โหอ้าวอ้าวโดนที่โดนที่ชุดนี้ โอ้ยเริ่มมีอารมณ์เลยนะเทพคามินมีอารมณ์แล้วครับ
ก็แบบนี้อยู่แล้วครับอาจารย์
<laughs>
ส่งเขาอยู่โอ้ย
โอ้ย
หล่นแล้วครับ
โอ้โห ยิงกับหมอปลาอีกนะคุณประสิทธิ์ทำนายแม่นเหลือเกินบอกว่าอยากกระพริบตาอ้าวมาแล้ว มาแล้วจะโดนหรือไม่โดน อยู่ได้ไหมยืนระยะได้ไหม30 วินาที มาช่วยทันเวลา
รอดไปได้ ดูครับ
ติดตามชมนะครับมาในรุ่นนี้จ่าฝูงนี่ก็คือทันเทพสอนฤมลนะครับดีกรีแชมป์ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทนะครับ ก็ตอนนี้โชคดีก็อยู่ในอันดับ 4 แล้วนะครับ
ครับ
ในรุ่นของ115 ปอนด์นะครับซุปเปอร์ฟลายเวทก็มีโอกาสนะครับจะกลับมาชิงแชมป์ได้อีกครั้งนะครับสำหรับโชคดีพอชนะน็อก3ไฟต์ติดแล้วครับ
โอ้ ครับ มาดุเหลือเกินครับตอนนี้อยู่ที่เทพคามินแล้วครับจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงเมื่อตะกี้นี้พอโดนแล้วมีอารมณ์มีโมโหโดนสวนหงายท้องเอาฝืนแล้วคืนมา รอจังหวะด้วยเดิน นำร่องมาแต่ว่า โชคดีนี่หมัดแรงเหลือเกินคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับสายรวงทองครับ ต่อยกับโชคดีนี้ต้องไม่แลกนะครับอาจารย์ เพียงแต่ว่าเนี่ยครับเทพคามินหรือว่าซัมบางามแกชอบแลกครับ
<laughs> ใจ
เนี่ยครับ
<laughs> มันห้ามใจไม่ได้ว่าง่ายๆโดนแล้วมีอารมณ์เนี่ยเดินเดินเดินปางเข้าไป นี่สมาธิต้องดีนะอย่ามีโมโหไม่ได้นะเมื่อกี้ศอกเข้าไปเต็มกระโดงคาง เข้ามาเดิน ยังครับ ยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันทางด้านเทพคามิน แต่ว่าอาศัยเดินเข้าหาก่อนล่ะ
นั่นแหละครับระทึกระห่ำเดือดนะครับ เทพคามินท้าดวลชวนแรกชวนทะเลาะและมีโอกาสโดนอีกครับ
อุ้ย เอา
นั่นแหละครับโชคดีหนักแรงอยู่แล้วนะครับ
ว้าย
เทพคามินหัวใจแกต้องบอกว่า1,000,000%แล้วครับ18 คันรถ10
ถูกต้อง
ล้อนะครับเอาละครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ร่างกายดีกว่าแน่แต่ว่าเนี่ยครับต้องบดถึงตัวให้ได้นะครับเอามากระชากมาเอาแล้วครับอาจารย์
อ้าวอ้าว อ้าวมาแล้วมาแล้วเชียร์มาแล้ว เอาดิ นี่ต้องเร่งเครื่องนะครับยกแรกโดนนับไปนี่ก็คะแนนมันห่างมันหายยาวเลยแข้งซ้ายไปเข้าไปเดินเข้ามา โอ้อยู่ที่โชคดี อาวุธแรงนะครับศอกแรงหมัดแรงนะครับ
ต้นน้ำอาจารย์ต้นน้ำยังแรงอยู่นะครับ
อ้าวอ้าว
นั่นแหละครับเดี๋ยวดูท้ายๆปลายๆนะครับถ้ายืนระยะได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยครับ
มาเหน็บไปเรื่อยๆเหน็บไปเรื่อยๆสายน้ำร่องสายน้ำร่องไปทางนั้นเทพคามิน เอาละครับโดนอีกทีหนึ่ง อ้าวยังไงล่ะโชคดีโอ้โหศอกทัดมาลาดอกนี้โอ้ยสถานสวงคุณเป๊กกี้
มาเกมปะทะนะครับตรงนี้ต้องดรอปท่านผู้ชมนะครับอันตรายนะครับได้นับยกแรกนี่ยก2เอาคืนสำหรับเทพคามินหรือซัมปางาม ประเภททนอยู่แล้วนะครับซ้ายมาเตะไม่เป็นไรครับอย่าต่อยท้อง
น้อง <laughs> เอาลองดู
ซ้ายเตะไม่เป็นไรซ้ายไปอีกทีครับเทพคามิน
ดังเข้าหูเราเลยอ่ะ
มา โชคดีโชคดีโชคดีโอ้ยโดนตุยท้องนะครับมาเอาโดนตุยท้องอีกทีครับเอาโดนเตะท้องครับเอามาโดนบ่อยๆมาแข็งแรงนะครับมาอยู่กับเคตอต้องตาลิงชัน
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว เฮ้ย เฮ้ยยังไงเนี่ย
ทนายเคอาชี30,000
โดนลำตัวเหมือนเหยียบสายไฟโอ้โหระฆังมาทันเวลาพอดีเหมือนกันทางด้าน
ของเทพคามินหรือว่าซัมป่างามครับ ขาลุยขาแรกขาแรกขาลุยครับ เอาละครับตามดูครับ เส้นทางยังอีกยาวไกลครับ นั่นแหละครับ ถ้าไม่น็อกจะเกิดอะไรขึ้นครับโชคดีได้นับตุนเอาไว้ตั้งแต่ยกแรกนะครับเอาละครับซัมบางามลุยต่อครับ
ครับ ครับ
ลุยต่อครับซัมบางามนี่ต้องบอกว่าให้แกถอยแกถอยไม่เป็นอาจารย์
<laughs> อ่ะยกนี้อาจจะมีหล่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าข้างไหนจะหล่นนะครับ ฝ่ายแดงโชคดี แม็คจันดีน้ำเงินเทพคามินธนพลรีสอร์ทเดี๋ยวมีหล่นไม่รู้ ฝั่งไหนครับ แดงหรือน้ำเงินน้ำเงินหรือแดงอ้าวแฟนๆมีเฮ โอ้ยเสียงเชียร์ดังขึ้นดังขึ้นครับ ดีตี อ้าวอ้าวอ้าวปลาย
เอาละครับ
ยกมาตะกี้นี้คุณเป็กกี้ทำนายไว้ว่าลำตัวนะโดนเข้าไปหน่อยเดียวโชคดีทำท่าเหมือนกัน
เอาบนเวทีนะครับมาติดตามชมนะครับเขาเรียกว่ารุ่นนี้อยู่ในรุ่นหลายคามเลยทีเดียวนะครับพวกจ่าฝูงนี่ก็พวกอะไรนะครับยอดอุดรอย่างนี้
ครับ
รักทุกคนอย่างนี้ครับแม่อยู่ในชุดนี้ต่อยได้หมดครับ
ลุยต่อครับทางด้านของเทพคามินนะครับ เรียกนับกลับคืนมาให้ได้ก่อนแล้วครับ นั่นแหละครับ อายุน้อยกว่า1 ปีแต่ว่าร่างกายครับ เพราะว่าเขามีรายการต่อยต่อเนื่องและหัวใจได้อยู่แล้วครับทางด้านของเทพคามินเนี่ยครับต้องอาศัยความสดหมดแล้วครับหมดให้โชคดียุบไม่ได้อาจารย์
ครับ ครับครับประเด็นที่ว่าเจอจุดแล้วแต่ว่าทำได้ไม่ได้เทพคามินแม่ลำตัวนะครับของทางด้านโชคดีโดนแล้วอุ้ย เอาคืนแล้วยกนี้ฟื้นขึ้นมา ต้องออกอาวุธ จะตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ แต่ว่ามาเสียงเชียร์มาแรงครับทางด้านเทพคามินครับ
นั่นแหละครับ รอเชียร์อยู่แล้วอาจารย์ขยับลุยต่อแล้วครับ เทพคามินแพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าแกสู้ได้ใจครับ นั่นแหละครับ สร้างความประทับใจให้กับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยทุกครั้งนะครับเทพคามินนะครับเพราะว่าหัวใจนี่แหละครับหัวใจล้วนๆเลยครับ
ใช่ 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 นักมวยมันต้องอย่างนี้แหละครับมาแพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าสู้เต็มเหนียวสู้เต็มที่ทุกไฟทุกครั้งที่ชกนะครับโอ้โห มันก็ได้ใจแฟนๆครับ มาเดินยังคงเดินอยู่ ของขึ้นไหม ตรงนี้เอามาโอ้ยังทำอะไรทำมาเรื่อยๆแต่ว่าทางด้านโชคดีแกก็รอจังหวะอยู่นะ ดูสิครับ
นั่นแหละครับมันง่ายอาจารย์เพราะว่าได้นับตุนไว้อยู่แล้วนะครับ โชคดีที่ผ่านมายังไม่โดนนะครับในขณะที่เทพคามินหรือว่าสัมมางามโดนหลายขนาดแล้วครับแต่ว่าเนี่ยครับ โบสู้อยู่แล้วครับรายนี้อย่างที่ผมเรียนไปครับหัวใจนี้ 18 คันรถพ่วงนะครับ
โอ้ย โอ้อ้าว อันตอ้าวพอไปปลายทำท่าหยุด มาบวกคนละทีโดนไม่โดนอ้าวมาเทพคามินได้ใจครับ แต่ว่าโชคดีมีโต้ตลอดนะคุณ หมดตัวยกนี้ยกที่4ครับ โชคดี แม็คจันดีจากอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษฝ่ายแดงน้ำเงินคือเทพคามินธนพลรีสอร์ทบางคล้าฉะเชิงเทราดูต้องเร่งมากขึ้นนะครับเร่งแล้วทำได้ไหมต่อยเข้าเป้าหรือเปล่า อยู่ที่โชคดี ก็โชคดีได้นับนะครับในยกที่2ที่ผ่านมาก็ตอนนี้ ดูเหมือนอุ้ยยกแรกครับไม่ยกที่2ต่อยสบายๆเลยเอาตีอ้าวมาดู ปล้ำรัดฟัดเหวี่ยงกันแล้ว ใครอยู่ล่างคนนั้นเขาบอกเสียเปรียบ <laughs> ความแข็งแรงไงกรรมการก็มีให้ด้วยตี โอ้ยยังไงยังไงตี อ้าวย้ำไปบ่อยย้ำบ่อยๆไม่ดีนะ ขอให้ย้ำบ่อยๆก็แล้วกัน
ต้องชื่นชมในความพยายามนะครับทางด้านของเทพคามินหรือว่าเจ้าซัมปางามครับ นั่นแหละครับ เดินเข้าไปนี่โดนหนักๆทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าหัวใจแกสู้ครับอย่างที่ผมเรียนไปครับรายนี้ครับถึงดีกานะครับ โชคดีครับ วัดขึ้นมาด้วยแข้งขวาซัมปางาม เดินแต่ว่าเนี่ยครับเดินไปโดนอาวุธอีกแล้วอาจารย์
ใช่ ก็ตีนซ้ายนะครับต้องขยัน ยังแต่ว่ามัน โชคดีก็ฝีมือเขาดูเลยครับดูตาต้องมาเข้ามาแล้วก็เห็นทุกอาวุธเลย เป็นไงมีเอียงมา
เก๋าจัดอาจารย์โชคดี500ไฟนี่อยู่ข้างหลังเลยครับทั้งภูธรแล้วก็นครบาลนะครับต่อยมานานแล้วครับโชคดีครับในวัย27
โอ้
ปีนะครับ
ครับ ไม่กลัวฝ่ายตรงข้ามไม่กลัวอาวุธด้วยนี่รู้ต่อยไปนี่ให้คะแนนตัวเองได้เลยครับ ว่าสถานการณ์เป็นยังไง โอ้ก็พยายามอยู่ครับเทพคามิน
ก็พยายามแก้เกมนะครับสำหรับเทพคามินนะครับแต่ว่าลวงท้องไม่ถึงนะครับเพราะว่าโชคดีเนี่ยนะครับพยายามลวงท้องไปหนึ่งทีนะครับมีเสียงฮือฮานะครับ ลวงท้องไปอีกทีแล้วครับต่อยตัดลำตัวนะครับเน้นที่ตีโตนะครับเป้าใหญ่เอาลุยครับทางด้านของเทพคามิน มาเกมเขาเรียกว่าพลิกล็อกก็มีแต่คริสติน่านะครับที่ร้องเป็นนะครับ
ต้องต้อนเข้ามุมนะต้องต้อนให้เข้าไปในสามเหลี่ยมนั่นแหละ
ครับเพราะว่าส่วนใหญ่พวก คาชินบาร์90นี่เขาบอกว่าคริสติน่าก็ร้องเป็นอย่าพลิกล็อกอ่ะที่นี่ไม่มีพลิกล็อกครับ
อย่างอื่น <laughs> หมดยุคไปแล้วนะ
หมดยุค90ไปแล้ว
มา นั่นแหละเข้ามุมอย่างเงี้ยต้องรอจังหวะโอ้โหลำตัวไงลำตัวไงมีไปเน้นต่อยหน้าแล้วเด็กคุณประสิทธิ์ อ้าว โอ้โหเอาแล้วนะ
มาเสียวนะครับ
ได้ลุ้น มาถ้าลำตัวโดนสักตกสองตกนี่ ได้เห็นสะอึกนะ
นั่นนะครับแกไล่ทุกจุดอาจารย์ แล้วครับขังได้ไม่ได้นะครับสามเหลี่ยมมุมระฆังแล้วครับตรงนี้ครับ
แต่
เทพคามินครับ สายหน้ากระแทกไปก่อนครับ ต้องเน้นแล้วนะครับ
อย่างว่าความเก๋าของโชคดีนะครับ ป้องกันอาวุธได้หมดเอาหมดยกที่4พักก่อนประสิทธิ์เทพคามินเนี่ยจะไล่ทันไหม
นั่นแหละครับต้องนับต้องน็อกอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ3 นาทีสุดท้ายครับ
อุ้ยอ้าวไม่แน่นะไม่แน่
ทางด้านของเทพคามินนะครับ
นะ
นั่นแหละครับต้องเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกครับ
ใช่
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ต้องชื่นชมนะครับเทพคามินแกพยายามนะครับพยายามอย่างมากๆครับเอาแล้วครับมา
ก็พยายาม
หมัดกับศอกอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับในการที่จะพลิกเกมครับต้องเสี่ยงแล้วครับ
ใช่ครับมาต้องเร็วกว่านี้หน่อยนะครับ speed นะครับ มา คือจะทันไม่ทันนี่ถ้ามี F16 หรือกิฟเพนนี่ปุ๊กปุ๊กปุ๊กนี่ทันหมดนะครับ
ก็ลองดู
แต่ว่าทางด้านของโชคดีแกก็เถียงอยู่ตลอดเวลาอาจารย์
ใช่
นั่นแหละครับโต้เถียงอยู่ตลอดเวลานะครับโชคดีก็ไม่ได้รับนะครับ
ใช่ใช่ ไม่นิ่งไม่นิ่งอ่ะไม่หยุดนิ่งครับขยับขยับมาทิ่มอีกแล้ว มาไปเน้นต่อยบนเลย คุณเป็กกี้บอกว่าลำตัวลำตัว โอ้แต่ก็พยายามนะมันเข้าไม่ถึงอะดิ เกะกะไปหมดหมัดเท้า ของทางด้านโชคดี เนี่ยนักมวยที่ฝึกซ้อมกันมาอย่างดีนะครับทวนเชิงอะไรตาอะไรกัน มีความพร้อมก่อนขึ้นชกเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับป้องกันตัวได้ดีเอาทีมอนยันหลักเอาไว้ครับมา เก๋าจริงๆโอ้คุณประสิทธิ์ดูดิทางด้านโชคดี
ก็อย่างที่ผมเรียนไปอาจารย์เวทนี้น้ำหนักนี้โชคดีคือเบอร์ต้นหัวแถวนะครับ
ถูกต้อง
นั่นแหละครับนี่คือด่านอรหันต์ของรุ่นน้องๆครับสามบางงามก็เก่าแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่เก่านะครับ
ปากคอแตกเลยอ่ะ
ใช่ ก็ช้ำพอสมควรแล้วครับสำหรับทางด้านของสามบางงามแต่หัวใจแกสู้นะครับ
ครับ
เนี่ยครับ รวบไปเลยครับทางด้านของโชคดีกับเวลาที่เหลืออยู่ครับ2 นาทีครับ ส่งสัญญาณครับ ส่งสัญญาณนะครับส่งสัญญาณอย่าศึกแต่ว่าถ้าซัมป่างามหรือว่าเทพคามินไม่ยอมโชคดีก็ต้องเถียงต้องโต้แหละครับ
ครับ M O R M O A หรือเปล่า
MOU
M O U
MOU ครับมา
ฉีกไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เขามี M O A M O U ที่อื่นเขาฉีกแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ฉีกนะ ก็แตะมือให้รู้กัน มา แต่ว่ายังไงครับไม่มีใครว่าแล้วครับสู้อย่างนี้มาตลอด4 ยกครึ่งเต็มๆครับทางด้านโอ้ยเทพคามิน ไปพลาดสักทีเดียวนะครับตั้งแต่ยกแรกไม่งั้นสถานการณ์จะเปลี่ยนไปเอากันนี้ก็ไม่แน่นะเอานะ ยังมีอีกเฮือกหนึ่งเขาบอกก่อนตายมีชักนะครับ <laughs> ไม่ แต่ว่าโชคดี โชคดีเก่งเลยครับ วันนี้ ออกซ้ายออกขวา สายตาเป็นเลิศ มีไหม พยายามมาครับ
มันดูดีไปหมดอ่ะโชคดีวันนี้
ใช่ แต่จริงๆเขาก็ฝีมือดีอยู่แล้วนะ
ใช่ครับเห็นหมดแล้วนะครับเห็นหมดแล้วครับ
ใช่ใช่
ก็ช่วงท้ายปลายยกครับน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเฮือกสุดท้ายครับ ได้ไหมเทพคามิน
ขออีกสักโป้ง ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมา ก็ยังไงก็ต้องชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโชคดี แม็คจันดีหรือว่าเทพคามินธนพลรีสอร์ทสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆครับตลอดเวลาไม่มีพอแล้วไม่มี ถอยไม่มีอะไรเลยครับ แต่ว่า
ก็ยันหยดสุดท้ายแหละที่เราเห็นนะครับกำลังรวบรวมใบคะแนนจากกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับคู่ไฮไลท์ ของกลุ่มพลังใหม่ในวันนี้ครับรวมคะแนนแล้วก็โชคดีครับได้นับ8ตั้งแต่ยกแรกครับอาจารย์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นผลงานที่เด็ดขาดเลยทีเดียวครับของโชคดี แม็คจันดีนะครับ